อุ้ยยังอยู่ค่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย สวัสดีค่ะพี่ๆน้องๆนานาทุกท่านค่ะวันนี้จะพามากู้ลอบนะคะไปค่ะเราไปลุ้นกันดีกว่าว่าจะมีตัวหรือเปล่า มาค่ะ เอา ตะกี้ได้ยินเสียงตูมตูม วันนี้มากับลูกสมุนนะคะน้องหมาดูมาลุยซะ <laughs> มาลุ้นกันดีกว่าว่ามีตัวหรือเปล่า มีอะไรให้เราตื่นเต้นไหมเอ่ย โอ้โห โอ้โห ปูเยอะเลยค่ะดู โอ้โห มา เรามาเอาออกกันดีกว่านะคะ ปูเพียบเลย ปูเยอะเลยวันนี้มาน้องหมาสองตัวนะคะลงไปน้ำเนี่ย จับได้เหรอช่วยไหมอ่ะ นี่ค่ะไปขนาดนี้แล้วนะคะไปค่ะไปต่อเลย มาค่ะเรามาลุ้นหลังที่สองกันนะคะ อุ้ย ตอนแรกวางลอบไว้ตรงนี้นะคะ โอ้โห ไปถึงนี่เลย มา เรามาลุ้นกัน โอ้โหแล้วอะไรดึงไปอะ มาลุ้นกันนะคะมันมีตัวไหม โอ้โห อึ๊บ มีไหมเอ่ย อุ้ยมีค่ะ โอ้ อุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โห นี่น่ามันถึงลากไปสักไกลเลย โหปลาดุก อุ้ยฟ้าก็ร้อง โหดูสถานที่นะคะนี่นะคะ นี่ วางไว้ตรงนี้ ไหลมาถึงนี่เลยมาเอาออกกันดีกว่าค่ะ ฝนทำท่าจะตกแล้วด้วย โอ้โห ตัวเบ้อเริ่มเลย นี่นะคะ เล็กแต่แจ๋วนะคะ โอ้ย นี่ สุดยอดเลย มาค่ะ เราก็ได้กับข้าวแล้วนะคะ นี่ เมื่อกี้ยกลอบมามีปลาดุกกับปูนะคะ แล้วก็นี่แวะเก็บผักสักหน่อย ไปค่ะ เราไปทำกับข้าวดีกว่าค่ะ ไปค่ะ นี่ค่ะ ผักสวนครัวของเรานะคะ เดี๋ยวเราจะเก็บผัก เอ่อ อันนี้เขาเรียกผักชายานะคะ สักนิดนึง อ่อนดีเหลือเกิน นี่นะคะ ส่วนนี้ส่วนพริกของเรานะคะ ฝนเพิ่งหยุดตกค่ะ เดี๋ยวเราจะเก็บพริกด้วย ยังไม่แก่จัด แต่ก็พอเอาไปตำน้ำพริกก่อน นี่ค่ะต้นเล็กต้นน้อยมีหมดค่ะ นี่ส่วนอันนี้ก็เป็นจากธรรมชาติหรือที่เราปลูกเองทั้งนั้นเลยนะคะ อย่างเช่นผักกระจงนี่ก็ไปเก็บมาตามคลองนะคะผักน้ำส่วนอันนี้ก็ปลูกเองค่ะมะเขือก็ปลูกเองนะคะเก็บไว้นานละอันนี้ก็ค่ะที่บ้านนี่ค่ะ ไปค่ะ นี่นะคะปลาดุกที่ได้จากการกู้ลอบนะคะ เดี๋ยวเราจะทำน้ำพริกปลาดุกกันนะคะ นี่ค่ะ พริกปลูกเองนะคะ แล้วก็มะเขือเทศก็ปลูกเองค่ะ แต่หอมกับกระเทียมนี้ไม่ใช่นะคะ หอมกับกระเทียมนี่ซื้อมานะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปดูน้ำพริกกันเลยดีกว่านะคะ